กระแสข่าวร้อนบนโซเชียลมีเดียยังคงปะทุอย่างต่อเนื่องหลังมีคลิปเผยแพร่ผ่านช่องรายการชื่อดังโดยอ้างว่ารู้พิกัดทีมจ่าครกแล้วและหน่วยทหารพรานชุดปฏิบัติการพิเศษกำลังเตรียมเคลื่อนกำลังตรวจสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเหตุการณ์นี้สร้างความสนใจอย่างมากในสังคมเนื่องจากประเด็นดังกล่าวผูกโยงกับคำว่าเช็คบิลซึ่งชวนให้เกิดความตื่นตัวในหมู่ประชาชนที่ติดตามข่าวความมั่นคงอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเตือนว่าเนื้อหาดังกล่าวอาจเป็นเพียงการใช้ภาษาสร้างความดราม่าในเชิงสื่อเพื่อดึงความสนใจและไม่ควร สรุปว่าเกิดเหตุการณ์จริงโดยไม่มีคำยืนยันจากหน่วยงานราชการหรือแถลงการทางการการติดตามข้อมูลจากช่องทางข่าวที่น่าเชื่อถือและการรอข้อมูลยืนยันยังคงเป็นมาตรการสำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่ข้อมูลสามารถถูกขยายผลบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว การรักษาความสงบเรียบร้อยและไม่ตื่นตระหนกต่อข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันจึงเป็นสิ่งจำเป็นในสถานการณ์เช่นนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงได้ระบุชัดว่าการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนหรือพื้นที่อ่อนไหวทางยุทธศาสตร์นั้นดำเนินการตามขั้นตอนมาตรฐานทางทหารและกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะมี ห้าวลือหรือการคาดเดาในโลกออนไลน์มากเพียงใดเจ้าหน้าที่ทุกนายต้องยึดหลักยุทธวิธีความปลอดภัยและความถูกต้องของข้อมูลเป็นสำคัญหากมีปฏิบัติการจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการแถลงต่อประชาชนและแจ้งขั้นตอนอย่างเป็นทางการเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือสร้างบรรยากาศหวาดกลัวต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทั้งนี้คำว่าทีมจ่าครกถูกตีความแตกต่างกันไปในโซเชียลบ้างมองว่าเป็นชื่อเรียกกำลังเฉพาะกิจบ้างตีความเป็นเพียงสัญลักษณ์หรือการเปรียบเปรยเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญด้านยุทธวิธีหนักนักข่าวและผู้เช นิวชาญเตือนว่าการนำชื่อหรือฉายานี้ไปผูกกับสถานการณ์โดยไม่มีหลักฐานอาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อบทบาทของหน่วยงานภาครัฐ และอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยกหรือบิดเบือนเจตนาที่แท้จริงของภารกิจด้านความมั่นคงการเคลื่อนไหวของข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อสังคมออนไลน์ในทันทีโดยเฉพาะกลุ่มผู้ติดตามเนื้อหาด้านความมั่นคงความขัดแย้งชายแดนและปฏิบัติการพิเศษซึ่งเป็นกลุ่มผู้บริโภคคอนเทนต์ที่ต้องการความตื่นเต้นและรายละเอียดเชิงยุทธวิธีอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อเตือนว่าการใช้คำและภาพประกอบในเชิงเข้มข้นอาจทำให้ผู้ชมเข้าใจผิดว่าเป็นประกาศปฏิบัติการจริงและอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในระบบความมั่นคงหากเกิดความสับสนยิ่งไปกว่านั้นกองทัพและหน่วยงานด้านความมั่นคงในหลายประเทศทั่วโลกมีมาตรการชัดเจนในการเปิดเผยข้อมูลการปฏิบัติการเพื่อไม่ให้ส่งผลต่อความลับทางยุทธศาสตร์ การนำเสนอข่าวหรือเนื้อหาในลักษณะที่ทำให้เกิดภาพการเคลื่อนกำลังโดยไม่ยืนยันจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะสามารถทำให้ประชาชนเกิดความหวาดวิตกหรืออาจถูกลากเข้าสู่สถานการณ์ความเข้าใจผิดที่อาจส่งผลต่อ ความสงบเรียบร้อยโดยรวมของสังคมในมุมมองด้านความมั่นคงการเปิดเผยพิกัดหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อ่อนไหวไม่ว่าจะตามแนวชายแดนหรือพื้นที่ปฏิบัติการพิเศษนั้นเป็นประเด็นละเอียดอ่อนอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากมีบุคคลภายนอกเผยแพร่ข้อมูลทางยุทธวิธีโดยไม่มีข้อเท็จจริงรองรับอาจเสี่ยงต่อการถูกมองว่าเป็นการบิดเบือนข่าวหรือสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่ตั้งใจซึ่งในหลายกรณีที่ผ่านมาการเผยแพร่ข้อมูลผิดพลาดอาจทำให้ประชาชนเชื่อว่ากำลังจะเกิดเหตุร้ายทั้งที่ความเป็นจริง หน่วยงานรัฐยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบหรืออาจไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ใดเลยโดยเฉพาะสื่อที่มุ่งเน้นความดราม่าหรือเร้าอารมณ์ผู้รับสื่อควรตรวจสอบข้อมูลและติดตามการแถลงข่าวจากแหล่งข้อมูลทางราชการก่อนเสมอเพื่อไม่ให้ข่าวลือกลายเป็นประเด็นความขัดแย้งหรือความไม่สงบในวงกว้างอีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์และการสื่อสารระบุว่าการผลิตคอนเทนต์เชิงความมั่นคงบนโลกออนไลน์มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยหลายช่องใช้กลยุทธ์การเล่าเรื่องที่ผสมผสานข่าวจริงเข้ากับการตีความเชิงวิเคราะห์เพื่อ อาจสร้างความน่าสนใจแก่ผู้ติดตามทว่าเมื่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกับประเด็นด้านกองทัพการเคลื่อนกำลังและบุคคลในเครื่องแบบผู้เผยแพร่จะต้องคำนึงถึงจรรยาบรรณด้านข่าวสารความแม่นยำของข้อมูลและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จริงทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าการตั้งคำถามหรือการวิเคราะห์สถานการณ์เป็นเรื่องต้องห้ามแต่จำเป็นต้องดำเนินการภายใต้หลักฐานที่ตรวจสอบได้และอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบทางข้อมูลโดยเฉพาะเมื่อประชาชนจำนวนมากมีแนวโน้มเชื่อสื่อออนไลน์มากกว่าสื่อกระแสหลักหากเกิดความเข้าใจผิดก็อาจ หาจะมีผลกระทบกว้างต่อความมั่นคงสังคมโดยไม่จำเป็นองค์กรด้านความมั่นคงบางแห่งให้ข้อมูลว่าหากมีการเคลื่อนไหวของกำลังทหารจริงในพื้นที่ใดพื้นที่นั้นจะถูกควบคุมสื่อสารอย่างรัดกุมเพื่อลดความเสี่ยงของข้อมูลรั่วไหลการออกสื่ออย่างกว้างขวางก่อนเวลาเป็นสิ่งที่แทบไม่มีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินี่จึงเป็นเหตุผลที่ประชาชนควรใช้วิจารณญาณต่อเนื้อหาที่บอกว่ารู้พิกัดรู้ตำแหน่งหน่วยปฏิบัติการหรือระบุการเคลื่อนกำลังเชิงยุทธวิธีในทันที ความจริงคือลักษณะของปฏิบัติการเช่นนี้มีข้อมูลระดับความลับและหากมีการเผยแพร่โอ ไดยอแหล่งที่ไม่สามารถยืนยันได้มีโอกาสสูงที่เป็นเพียงการตีความหรือการใช้เทคนิคนำเสนอเพื่อสร้างความสนใจในเชิงสื่อมากกว่าจะเป็นข้อมูลที่มาจากระบบข่าวกรองหรือหน่วยงานจริง การติดตามและรับข้อมูลจากโฆษกอย่างเป็นทางการจึงเป็นแนวทางที่ปลอดภัยที่สุดต่อสังคมและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความขัดแย้งยังกล่าวเพิ่มเติมว่าการอ้างอิงการเช็คบิลหรือการจัดการฝ่ายตรงข้ามเป็นถ้อยคำที่อาจสร้างความเข้าใจผิดว่ามีการเตรียมใช้ความรุนแรงหรือกำลังทางทหารซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในพื้นที่ รวมถึงสร้างความหวาดระแวงระหว่างชุมชนทั้งที่ในความเป็นจริงภารกิจของเจ้าหน้าที่คือการรักษาความสงบเรียกคืนความปลอดภัยและสร้างเสถียรภาพไม่ใช่การเผชิญหน้าโดยมุ่งใช้ความรุนแรงหากสังคมเข้าใจผิดและเผยแพร่ภาพจำที่ไม่ถูกต้องอาจเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์และความไว้วางใจต่อหน่วยความมั่นคงในระยะยาวจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สื่อและผู้รับสารต้องร่วมกันตรวจสอบข้อมูลและนำเสนอความจริงอย่างรอบคอบเหตุการณ์นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่โลกออนไลน์กลายเป็นสนามแข่งขันของข้อมูลเชิงความมั่นคงที่อาจผสมทั้งข้อเท็จจริงและ ภาความเห็นส่วนตัวผู้ผลิตคอนเทนต์ในยุคดิจิทัลหลายรายมีความตั้งใจนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ผู้ชมตื่นเต้นหรือเกิดกระแสถกเถียงซึ่งไม่ใช่ปัญหาหากการนำเสนออยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องและไม่สร้างกระแสอันตรายต่อความมั่นคงอย่างไรก็ตามสถานการณ์เช่นนี้ยังเป็นบทเรียนให้กับประชาชนว่าการเชื่อเนื้อหาทั้งหมดที่เห็นในสื่อออนไลน์อาจไม่เพียงพอจำเป็นต้องตรวจสอบกับแหล่งอ้างอิงที่มีมาตรฐานสูงหรือหน่วยงานทางการเพื่อความถูกต้องของข้อมูลและเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการสื่อสารที่อาศัยอารมณ์หรือความตื่นเต้นเป็นหลักในระ ดับนโยบายหลายประเทศรวมถึงไทยได้เริ่มผลักดันมาตรการควบคุมข่าวปลอมและข้อมูลที่สามารถสร้างความไม่สงบโดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการทหารหรือความมั่นคงเนื่องจากมีตัวอย่างให้เห็นทั่วโลกว่าการเผยแพร่ข้อมูลผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็สามารถขยายเป็นความขัดแย้งทางสังคมความหวาดกลัวหรือแม้แต่ความตึงเครียดระหว่างประเทศการให้ความรู้แก่สังคมเกี่ยวกับการแยกแยะข่าวจริงกับข่าวลวงจึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเร่งดำเนินการในขณะเดียวกันสื่อและผู้สร้างคอนเทนต์ควรช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมข้อมูลที่รับผิดชอบสนับสนุนการต่อ ตรวจสอบข้อเท็จจริงและไม่ใช้ประเด็นความมั่นคงเป็นเครื่องมือเรียกยอดรับชมเพียงอย่างเดียวท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างสำคัญว่าบทบาทของสื่อในยุคปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการนำเสนอข้อมูลเท่านั้นแต่เป็นการบริหารผลกระทบของข้อมูลต่อสังคมด้วยผู้รับสารควรตระหนักว่าทุกการกดแชร์หรือเชื่อข้อมูลที่ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับอาจมีผลต่อความสงบเรียบร้อยและความเชื่อมั่นในระบบรัฐความมั่นคงจึงไม่ใช่เรื่องของกองทัพหรือเจ้าหน้าที่เท่านั้นแต่ยังเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสื่อและประชาชนหากทุกฝ่ายเดินหน้าบนหลัก ความจริงตรวจสอบข้อมูลก่อนเผยแพร่และเคารพกลไกความมั่นคงของประเทศสังคมจะสามารถก้าวผ่านกระแสข่าวลักษณะนี้ได้อย่างมั่นคงและสันติตอกย้ำหลักการสำคัญว่าสื่อที่ดีไม่ใช่เพียงสื่อที่ดังแต่เป็นสื่อที่รับผิดชอบต่อข้อเท็จจริงและความปลอดภัยของประเทศประเด็นร้อนนี้ยังเปิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับบทบาทของสื่อออนไลน์ในภารกิจความมั่นคงเมื่อเจ้าของคอนเทนต์ใช้สำนวนปลุกเร้าเช่นเจอตัวแล้วกำลังเช็คบิลหรือรู้เลยใครของจริงแม้มีเจตนาทำให้เรื่องราวเข้มข้นแต่ก็เสี่ยงให้ผู้ชมตีความว่ามีสถานการณ์เร่งด่วนหรือความรุนแรงใกล้เกิดขึ้นทั้งที่ความจริงอาจเป็นเพียงการวิเคราะห์สถานการณ์ตามความคิดเห็นส่วนตัวนักวิชาการด้านสื่อเตือนว่าการเล่าเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ควบคุมดีอาจทำให้ความเชื่อมั่นต่อข้อมูลภาครัฐสั่นคลอนเพราะประชาชนบางส่วนอาจเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์ลับโดยที่รัฐปิดบังทั้งที่ในเชิงยุทธศาสตร์การสื่อสารด้านความมั่นคงต้องโปร่งใสในระดับที่เหมาะสมเพื่อคงความมั่นใจของสังคมแต่ก็ต้องรักษาเส้นแบ่งด้านความปลอดภัยเชิงปฏิบัติการด้วยประเด็นร้อนนี้ยังเปิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับบทบาทของสื่อออนไลน์ในภารกิจความมั่นคงเมื่อเอ เจ้าของคอนเทนต์ใช้สำนวนปลุกเร้าเช่นเจอตัวแล้วกำลังเช็คบิลหรือรู้เลยใครของจริงแม้มีเจตนาทำให้เรื่องราวเข้มข้นแต่ก็เสี่ยงให้ผู้ชมตีความว่ามีสถานการณ์เร่งด่วนหรือความรุนแรงใกล้เกิดขึ้นทั้งที่ความจริงอาจเป็นเพียงการวิเคราะห์สถานการณ์ตามความคิดเห็นส่วนตัวนักวิชาการด้านสื่อเตือนว่าการเล่าเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ควบคุมดีอาจทำให้ความเชื่อมั่นต่อข้อมูลภาครัฐสั่นคลอนเพราะประชาชนบางส่วนอาจเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์ลับโดยที่รัฐปิดบังทั้งที่ในเชิงยุทธศาสตร์การสื่อสารด้านความมั่นคงต้องโปร่งใสในระดับทอ นี่เหมาะสมเพื่อคงความมั่นใจของสังคมแต่ก็ต้องรักษาเส้นแบ่งด้านความปลอดภัยเชิงปฏิบัติการด้วยการตอบสนองของสังคมออนไลน์ต่อข่าวทำนองนี้มีความหลากหลายบางกลุ่มมองว่านี่คือการติดตามความเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์อย่างตื่นเต้นสนุกสนานขณะที่บางกลุ่มเป็นห่วงว่าการเผยแพร่ข้อมูลเช่นนี้อาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดระหว่างภาคประชาชนกับเจ้าหน้าที่ภาคสนามจึงเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้สื่อออนไลน์ด้านความมั่นคงวางมาตรฐานการนำเสนอที่ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาจมีผลต่อภาพความมั่นคงของประเทศไม่ใช่เพียงสร้างยอดรับช้า มหารือความสนใจเป็นหลักความรับผิดชอบในโลกดิจิทัลจึงเป็นสิ่งที่ต้องตระหนักเพราะข้อมูลที่กระจายอย่างรวดเร็วอาจกระทบต่อชีวิตจริงของประชาชนในพื้นที่ชายแดน นอกจากนี้นักยุทธศาสตร์บางรายย้ำว่าหากประชาชนเห็นคลิปหรือข้อความที่อ้างถึงแผนปฏิบัติการทางทหารแบบเฉพาะเจาะจงเช่นการรู้พิกัดเป้าหมายการเคลื่อนกำลังหรือการจับกุมฝ่ายตรงข้ามควรตั้งคำถามไว้เสมอว่าข้อมูลดังกล่าวมาจากไหนได้รับการยืนยันหรือไม่และมีความเป็นไปได้เชิงยุทธวิธีจริงหรือไม่เพราะข้อมูลปฏิบัติการจริงมีระบบควบคุมชัดเจนการเปิดเผยต่อสาธารณะก่อนดำเนินการจะเสี่ยงต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ถือเป็นสิ่งที่กองกำลังมืออาชีพไม่ทำการตั้งข้อสงสัยต่อข้อมูลจึงไม่ใช่ความระแวงแต่เป็นความรับผิดชอบต่อ นาสังคมและความมั่นคงของชาติสำหรับประชาชนที่อยากติดตามข่าวความมั่นคงอย่างถูกต้องผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรอ้างอิงข้อมูลหลักจากศูนย์แถลงข่าวกองทัพโฆษกกรมประชาสัมพันธ์หน่วยงานความมั่นคงที่รับผิดชอบพื้นที่และสำนักข่าวที่มีระบบตรวจสอบข้อมูลก่อนเผยแพร่เพราะสื่อเหล่านี้มีกรอบจรรยาบรรณชัดเจนและถูกตรวจสอบจากสาธารณะหากมีข่าวปฏิบัติการใหญ่จริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องย่อมต้องสื่อสารอย่างเป็นทางการเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องไม่ใช่ผ่านคำพูดคลุมเครือแบบในโลกออนไลน์บางฝ่ายยังตั้งข้อสังเกตว่าการไอ แชร์ชื่อทีมเช่นทีมจ่าครกอาจเป็นการสร้างตัวละครหรือสัญลักษณ์เพื่อเล่าเรื่องให้ได้อารมณ์ทางสื่อมากขึ้นไม่ได้หมายถึงหน่วยเฉพาะกิจจริง ดังนั้นการเชื่อมโยงคำดังกล่าวเข้ากับหน่วยงานราชการหรือตำแหน่งบุคคลจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเพราะหากประชาชนตีความผิดอาจทำให้เกิดภาพลักษณ์ไม่เหมาะสมกับบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อประเทศทุกวันการเคารพชื่อเสียงของกำลังพลคือส่วนหนึ่งของความปลอดภัยทางข้อมูลเช่นกันในด้านการสื่อสารเพื่อความมั่นคงนักวิเคราะห์ชี้ว่าการให้ข้อมูลแบบคลุ มะเครือมากเกินไปทำให้ประชาชนคาดเดาและการปล่อยให้เกิดข่าวตีความผิดบ่อยครั้งอาจทำให้บางกลุ่มใช้ช่องว่างนี้เผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวบิดเบือนเพื่อสร้างกระแสทางสังคม ดังนั้นหน่วยงานรัฐควรพัฒนาแพลตฟอร์มให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลจริงได้เร็วขึ้นลดช่องว่างข่าวลือและร่วมมือกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในการตรวจสอบข้อมูลด้านความมั่นคงที่อ่อนไหวเพื่อป้องกันภาวะตื่นตระหนกหรือความเข้าใจผิดในวงกว้างในเชิงจิตวิทยาสาธารณะการใช้วาทะอย่างใครของจริงหรือคำที่สื่อถึงการประชันเชิงกำลังอาจทำให้บางกลุ่มเชื่อว่ามีฝ่ายยศ มีฝ่ายร้ายอย่างชัดเจนทั้งที่ข้อเท็จจริงด้านความมั่นคงมีความซับซ้อนสูงหลายสถานการณ์ต้องใช้การประสานงานทางการเมืองความร่วมมือกับชุมชนและการดำเนินการด้านกฎหมายไม่ใช่เพียงการเผชิญหน้าทางกองกำลังเท่านั้นนักวิชาการเตือนว่าหากสังคมมองสถานการณ์แบบแบ่งฝ่ายเกินจริงจะทำให้ความเข้าใจต่อกระบวนการรักษาความสงบเบี่ยงเบนไปและเปิดโอกาสให้ข่าวลวงปั่นกระแสได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ดีเราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าผู้คนจำนวนมากชื่นชอบเรื่องราวแนวปฏิบัติการพิเศษเพราะมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นมีความลับมีความกล้าหาญและเป็นพือ หนที่ที่ผู้รับชมจินตนาการได้การผลิตคอนเทนต์เชิงวิเคราะห์ความมั่นคงจึงเป็นเรื่องปกติในยุคสื่อใหม่เพียงแต่ทุกฝ่ายต้องรักษาเส้นสมดุลระหว่างความบันเทิงกับความจริงเพื่อไม่ให้เรื่องที่ควรเป็นเพียงการวิเคราะห์เพื่อความรู้กลายเป็นข่าวลือที่ส่งผลต่อความมั่นคงของสังคมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายสื่อเตือนว่าเนื้อหาเกี่ยวกับความมั่นคงหากมีการระบุชื่อบุคคลหรือหน่วยงานและสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงอาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหมิ่นประมาทหรือความผิดด้านความมั่นคงข้อมูลการสื่อสารอย่างรอบคอบจึงเป็นสิ่งจำเป็นทอ ทั้งสำหรับผู้ผลิตคอนเทนต์และผู้แชร์เนื้อหาเพื่อป้องกันการถูกดำเนินคดีหรือการสร้างผลกระทบต่อการทำงานภาครัฐข้อเท็จจริงควรเป็นหัวใจหลักของการสื่อสารทุกครั้งสรุปแล้วกระแสรู้พิกัดทีมจ่าครกแล้วเป็นตัวอย่างสำคัญว่าโลกดิจิทัลทำให้เส้นแบ่งระหว่างคอนเทนต์ข่าวความคิดเห็นความบันเทิงเบลอมากขึ้นเรื่อยๆสังคมไทยจำเป็นต้องพัฒนาทักษะตรวจสอบข้อมูลขณะเดียวกันผู้ผลิตสื่อต้องยึดหลักความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของข้อมูลยุทธศาสตร์การรักษาสมดุลนี้คือหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกันในยุคข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ประเอ ทศมั่นคงสงบและประชาชนได้รับข้อมูลที่ทั้งน่าสนใจและเชื่อถือได้การขยายตัวของคอนเทนต์สายข่าวความมั่นคงในยุคดิจิทัลทำให้ผู้ผลิตจำเป็นต้องแข่งขันกันนำเสนอข้อมูลให้ดึงดูดสายตาการใช้ถ้อยคำสัญลักษณ์เช่นจุดแตกหักพร้อมปะทะหรือรู้พิกัดแล้วอาจสร้างบรรยากาศลุ้นระทึกแต่ขณะเดียวกันก็เสี่ยงก่อให้เกิดภาพจำเกินจริงในมุมมองของสาธารณชนหน่วยงานภาครัฐย้ำว่าการนำเสนอข้อมูลด้านความมั่นคงต้องมีความรับผิดชอบทางด้านสื่อจึงควรหาจุดสมดุลระหว่างความน่าสนใจกับความถูกต้องของข้อมูลเพื่อไม่ให้สังคมตีคอวอ หามผิดว่ากำลังจะเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือความรุนแรงทั้งที่ไม่ได้เป็นความจริงนักวิเคราะห์ด้านพฤติกรรมสื่อระบุว่าความนิยมของเนื้อหาประเภทเจาะลึกแผนลับหรือเปิดเผยยุทธการเกิดจากความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ต่อเรื่องที่รู้สึกว่าเป็นความลับหรืออันตรายผู้ติดตามจำนวนมากชื่นชอบบรรยากาศลับเฉพาะทำให้ครีเอเตอร์บางรายเลือกใช้ภาษาที่เข้มข้นกว่าความเป็นจริงอย่างไรก็ตามการใช้กลยุทธ์เช่นนี้ในหัวข้อเกี่ยวกับการทหารต้องมีกรอบชัดเจนจะผิดพลาดไม่ได้เพราะความเชื่อของประชาชนต่อสถาบันทหารและระบบความมั่นคงคือ หัวใจสำคัญต่อเสถียรภาพของชาติหากพิจารณาในแง่สังคมวิทยาข่าวที่เกี่ยวข้องกับทีมพิเศษหรือหน่วยลับมักสร้างแรงดึงดูดและทำให้ผู้ติดตามรู้สึกว่ามีเหตุการณ์เบื้องหลังที่ไม่เปิดเผยสู่สาธารณะอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงคือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐมีโครงสร้างคำสั่งชัดเจน มีขั้นตอนตรวจสอบและอยู่ใต้กฎหมายไม่ได้เป็นการเคลื่อนไหวเงียบในแบบภาพยนตร์ ดังนั้นหน้าที่ของสื่อคือการช่วยอธิบายความจริงไม่ใช่เสริมเติมแต่งจนผู้ชมเข้าใจผิดว่าสถานการณ์ภาคสนามดำเนินไปในรูปแบบเหนือกฎหมายในด้านความปลอดภัยข้อมูลผ่า ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการอ้างว่ารู้พิกัดหน่วยงานทหารหรือระบุการเคลื่อนกำลังแม้ในเชิงคอนเทนต์หากประชาชนเชื่อว่าข้อมูลนั้นเป็นความจริงอาจนำไปสู่การเปิดเผยตำแหน่งที่เป็นความลับโดยไม่ตั้งใจและสร้างความตื่นตระหนกในหมู่ชาวบ้านใกล้พื้นที่ทางยุทธศาสตร์การรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นใจของสังคมคือเรื่องสำคัญและการเล่นกับประเด็นนี้ในโหมดบันเทิงหรือเร้าอารมณ์ต้องอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบมากกว่าผลประโยชน์ด้านยอดผู้ชม หน่วยงานความมั่นคงหลายแห่งทั่วโลกเริ่มจับตาเทรนด์นี้อย่างจริงจังเพราะสื่อออนไลน์สามารถสร้างกระแสการรับรู้ผิดๆได้รวดเร็วกว่าเครื่องมือข้อมูลทางการแบบเดิม ปัจจุบันจึงเริ่มมีแนวคิดการตั้งทีมตรวจสอบข่าวปลอมด้านความมั่นคงโดยเฉพาะเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อเท็จจริงได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังป้องกันไม่ให้ข่าวที่ไม่มีมูลสร้างความหวาดกลัวในหมู่ประชาชนซึ่งอาจส่งผลต่อภาพรวมการปกครองและความเชื่อมั่นต่อกลไกภาครัฐผู้ผลิตคอนเทนต์เองก็เริ่มตระหนักถึงแรงเสียดทานจากสังคมหากถูกมองว่าเล่นกับหัวข้อความมั่นคงเกิน ขอบเขตการทำสื่อเกี่ยวกับทหารจึงต้องมีมาตรฐานด้านจริยธรรมเทียบเท่าสื่อกระแสหลักการตรวจสอบข้อมูลขั้นตอนตรวจยืนยันแหล่งข่าวและการใช้ภาษาอย่างระมัดระวังคือองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยให้คอนเทนต์มีคุณภาพและไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยเฉพาะในประเทศที่มีความสำคัญด้านภูมิยุทธศาสตร์และอยู่ในสภาวะที่ต้องรักษาเสถียรภาพคงที่ต่อสังคมโลกความท้าทายอีกประการคือความคาดหวังของคนดูยุคใหม่อยากได้เนื้อหาที่ลึกเร็วและแรงในเวลาเดียวกันสิ่งนี้ทำให้สื่อที่ต้องการความน่าเชื่อถือจำเป็นต้องสร้างระบบตรวจสอบที่แข็งแรง กว่าที่เคยมรดกของสื่อดั้งเดิมอย่างความละเอียดรอบคอบและการยืนยันข้อมูลก่อนเผยแพร่กลายเป็นวัฒนธรรมสำคัญที่ต้องนำกลับมาอย่างเร่งด่วนสื่อที่สามารถผสมผสานความเร็วกับความแม่นยำได้อย่างลงตัวจะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานใหม่ของวงการข่าวออนไลน์ในยุคความมั่นคงดิจิทัลอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงคือบทบาทของประชาชนที่รับข่าวสารเพราะผู้ชมในยุคนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะผู้รับเพียงฝ่ายเดียวแต่สามารถแชร์แสดงความคิดเห็นหรือเสริมแต่งข่าวเพิ่มเติมจนบางครั้งกระแสบนโลกออนไลน์อาจแซงความจริงไปก่อนการสร้างวัฒนธรรมคิดก่อนแชร์จึ งอเป็นส่วนหนึ่งของภูมิคุ้มกันสังคมไม่ต่างจากการป้องกันภัยคุกคามด้านความปลอดภัยรูปแบบอื่นๆในระดับประเทศกรณีเช่นนี้ยังเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยควรลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านความรู้สื่อและดิจิทัลเช่นหลักสูตรในโรงเรียนและการอบรมประชาชนเกี่ยวกับการแยกแยะข่าวจริงข่าวปลอมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาวความมั่นคงไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพฝ่ายเดียวแต่เป็นความร่วมมือของพลเมืองที่มีความรู้เท่าทันสื่อในโลกยุคข้อมูลไหลอย่างรวดเร็วสรุปแล้วแม้การเสพคอนเทนต์สายปฏิบัติการพิเศษจะเป็นเรื่องสนุกและกระตุ้นพลังจินตนา การแต่ทุกภาคส่วนต้องชัดเจนว่าเรื่องความมั่นคงของประเทศเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน การนำเสนอข่าวอย่างระมัดระวังตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ความสำคัญกับความสงบเรียบร้อยของสังคมคือแนวทางที่ช่วยรักษาสมดุลระหว่างความบันเทิงกับความจริงสุดท้ายความมั่นคงที่แข็งแรงเริ่มต้นจากข้อมูลที่ถูกต้องสื่อที่ซื่อสัตย์และประชาชนที่เท่าทันข่าวสารด้านประเด็นความเชื่อมโยงเชิงโครงสร้างระหว่างกลุ่มที่ถูกเรียกในโซเชียลมีเดียว่าทีมจ่าครกกับหน่วยเคลื่อนที่พิเศษของฝ่ายความมั่นคงนั้นได้สร้างคำถามสำคัญต่อโครงสร้างความร่วมมือระหว่างกลุ่มอาสาและกำลังปฏิบัติการภาคสนามของภาครัฐในอนาคตโดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ชายแดนในบางพื้นที่ยังมีความซับซ้อนทั้งเชิงยุทธศาสตร์และมิติทางสังคมการปรากฏตัวของภาพทหารพรานชุดดำที่สื่อบางแขนงและผู้ใช้สื่อออนไลน์ยกมาเชื่อมโยงกับการเตรียมเช็คบิลหรือปิดบัญชีฝ่ายตรงข้ามจึงถูกประเมินว่าเป็นสัญญาณของยุทธวิธีการควบคุมพื้นที่ที่เข้มข้นขึ้นทว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงได้เตือนว่าการตีความเกินจริงหรือการให้ข้อมูลที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนอาจสร้างความเข้าใจผิดแก่สาธารณ นะได้ง่าย อีกทั้งยังอาจกระทบต่อขวัญกำลังใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องทำงานภายใต้กฎหมายและกรอบยุทธศาสตร์ที่เข้มงวดภาคประชาสังคมและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายรายจึงเสนอว่าสิ่งสำคัญในสถานการณ์ที่มีความอ่อนไหวเช่นนี้คือการสื่อสารเชิงหลักฐานและรายงานอย่างเป็นระบบทั้งจากหน่วยงานรัฐและองค์กรตรวจสอบอิสระเพื่อให้ข้อมูลต่อสาธารณะมีความโปร่งใสป้องกันการขยายตัวของข่าวลือและลดความเสี่ยงต่อการบิดเบือนประเด็นด้านความมั่นคงให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในขณะเดียวกันการเสริมทักษะด้านข่าวกรองประชาชนก หารัฐใช้เทคโนโลยีเพื่อยืนยันข้อมูลและแนวทางในการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนชายแดนกับหน่วยงานรัฐก็เป็นสิ่งที่ถูกผลักดันให้เป็นแนวทางใหม่ที่ช่วยให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่การตอบสนองสถานการณ์เฉพาะหน้าเมื่อภาพรวมทั้งหมดถูกร้อยเข้าด้วยกัน จึงเห็นได้ว่าบริบทปัจจุบันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ประเทศไทยจำเป็นต้องผสานสมดุลระหว่างความเด็ดขาดเชิงยุทธศาสตร์และการยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ว่าของจริงในสนามความมั่นคงคือความโปร่งใสความแม่นยำทางข้อมูลและความรับผิด อบต่อสังคมมากกว่าความตื่นเต้นจากกระแสข่าวเพียงชั่วครู่ในอีกมิติหนึ่งบทบาทของสื่อออนไลน์และกระแสบนแพลตฟอร์มโซเชียลได้กลายเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้กรณีรู้พิกัดทีมจ่าครกทหารพรานชุดดำจ่อเช็คบิลถูกจับตาอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะการเผยแพร่คลิปวิเคราะห์สถานการณ์และการตั้งข้อสังเกตเชิงยุทธวิธีจากผู้ใช้งานที่อ้างตัวว่าเป็นทหารเก่านักยุทธศาสตร์หรือผู้มีข้อมูลวงในทำให้สังคมเกิดภาพจำว่ากองกำลังรัฐกำลังเตรียมเคลื่อนไหวเชิงรุกอย่างจริงจังต่อเป้าหมายเฉพาะอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านความขัดแย้งได้เอ เตือนว่าการตีความจากสื่อสังคมออนไลน์หากไม่มีการตรวจสอบแหล่งที่มาอาจส่งผลให้เกิดความกดดันต่อหน่วยความมั่นคงรวมถึงอาจละเมิดกระบวนการสืบสวนเชิงลับที่ควรดำเนินตามขั้นตอนกฎหมายการนำเสนอภาพของจริงใครตัวจริงหรือคำว่าเช็คบิลแม้มีเจตนาสร้างความตื่นเต้นแต่ก็อาจสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณะเกี่ยวกับบทบาทและระเบียบการใช้กำลังที่แท้จริงของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งต้องยึดหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนและความโปร่งใสเพื่อรักษาความเชื่อมั่นต่อระบบยุติธรรมทั้งนี้นักสื่อสารเชิงนโยบายเสนอว่าการนำเสนอข่าวด้านความมา ณนคงอย่างมืออาชีพควรตั้งอยู่บนข้อมูลจากหลายแหล่งการกลั่นกรองถ้อยคำที่อาจกระตุ้นความหวาดระแวงและการแจกแจงข้อเท็จจริงพร้อมบริบทไม่ใช่การเน้นความดราม่าหรือความขัดแย้งเพียงเพื่อยอดรับชมเพราะท้ายที่สุดหากสังคมต้องเผชิญสถานการณ์ความไม่สงบหรือความเข้าใจผิดสะสมความเสียหายจะไม่ได้เกิดเฉพาะฝ่ายที่ถูกกล่าวถึงเท่านั้นแต่ยังอาจกระทบต่อเสถียรภาพภาพรวมของประเทศ ความร่วมมือระหว่างรัฐและประชาชนรวมถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ด่านหน้าในทุกจังหวัดชายแดนแนวทางที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การเร่งตัดสินจาก กระแสแต่คือการประเมินบนหลักฐานและให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตอบคำถามแทนความรู้สึกบนโลกออนไลน์อีกด้านหนึ่งประเด็นการปฏิบัติการด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนซึ่งมีการอ้างว่าเจ้าหน้าที่รู้พิกัดทีมจ่าครกแล้วได้ถูกเชื่อมโยงเข้ากับประเด็นความพร้อมของโครงสร้างการข่าวภาคสนามและระบบสกัดเครือข่ายก่อความไม่สงบของไทยในยุคที่ภัยคุกคามมีทั้งรูปแบบกายภาพและดิจิทัลผู้สังเกตการระบุว่าปัจจุบันหน่วยงานความมั่นคงกำลังให้ความสำคัญกับการรวบรวมข้อมูลจากหลายมิติตั้งแต่การลาดตระเวนภาคพื้นดินการติดตามเส้นทางละ ลำเลียงในพื้นที่ป่าแนวชายแดนการประสานข้อมูลจากฝ่ายพลเรือนในท้องถิ่นตลอดจนการเฝ้าระวังสัญญาณดิจิทัลหรืออสินที่เกิดจากพฤติกรรมการสื่อสารของกลุ่มเป้าหมายขณะที่การเคลื่อนย้ายของทหารพรานชุดดำที่ถูกนำเสนอในโลกออนไลน์แม้สร้างภาพลักษณ์เชิงปฏิบัติการที่เฉียบคมและรวดเร็วแต่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงย้ำว่าทุกการเคลื่อนกำลังยังต้องผ่านระบบอนุมัติและตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตัดสินใจที่เสี่ยงต่อความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือการละเมิดอำนาจรัฐตามกระบวนการขณะเดียวกันภาคประชาชนในพื้นที่ชายแดนแสดงทอ ห้าทีจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะความเคลื่อนไหวใดๆที่เกี่ยวข้องกับกำลังทหารมักส่งผลโดยตรงต่อวิถีชีวิตของชุมชนไม่ว่าจะเป็นมาตรการตรวจค้นการตั้งจุดคัดกรองหรือการเคลื่อนย้ายผ่านหมู่บ้านการสร้างความเชื่อมั่นจึงเป็นหัวใจสำคัญและเจ้าหน้าที่ต้องทำงานบนพื้นฐานของความไว้วางใจจากประชาชนท้องถิ่นนักวิชาการด้านความมั่นคงเสนอว่าการบริหารสถานการณ์เช่นนี้จำเป็นต้องใช้ทั้งกำลังแข็งสำหรับยับยั้งภัยคุกคามและกำลังอ่อนเช่นงานข่าวชุมชนการประชาสัมพันธ์และการให้ข้อมูลอย่างโปร่งใสเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างขอ องข่าวลือหรือการสร้างเรื่องเกินจริงบนโซเชียลหากบริหารอย่างถูกต้องเหตุการณ์ที่ถูกโยงกับคำว่าของจริงใครของจริงจะไม่ถูกตัดสินด้วยภาพสัญลักษณ์หรือความตื่นเต้นแต่ด้วยมาตรฐานการปฏิบัติการยึดหลักกฎหมายและความมั่นคงที่ยั่งยืนต่อประเทศในระยะยาวในประเด็นการประเมินผลกระทบระยะยาวกรณีที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีการติดตามพิกัดของกลุ่มที่สื่อเรียกว่าทีมจ่าครกและความเคลื่อนไหวของกำลังทหารพรานชุดปฏิบัติการพิเศษทำให้ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ประเทศไทยต้องพิสูจน์สมดุลระหว่างความเด็ดขาดด้านคอ ความมั่นคงกับการเคารพกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมการปฏิบัติภารกิจที่มีความอ่อนไหวในพื้นที่ชายแดนไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการจับกุมหรือสกัดกั้นกลุ่มเป้าหมาย แต่ยังสะท้อนประสิทธิภาพด้านการข่าวการบริหารความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและการสื่อสารต่อสาธารณะทั้งหมดต้องเดินคู่กันอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดการตีความทางการเมืองหรือการนำเหตุการณ์ไปใช้สร้างกระแสความเกลียดชังบนสื่อออนไลน์ผู้สังเกตการระบุว่าปัจจุบันสังคมไทยกำลังเข้าสู่ยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายเร็วและความคิดเห็นบนโซเชียล หามารถแทนที่ข้อเท็จจริงได้ง่าย จึงจำเป็นต้องผลักดันให้การนำเสนอข่าวด้านความมั่นคงมีมาตรฐานสูงขึ้นอาศัยข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและนำเสนอด้วยความรับผิดชอบโดยไม่เพิ่มความตึงเครียดหรือสร้างเรื่องราวเกินจริงขณะที่เจ้าหน้าที่ภาคสนามเองก็ต้องเตรียมพร้อมรับแรงกดดันจากสายตาสาธารณะและสื่อออนไลน์ที่ตรวจสอบทุกย่างก้าวท้ายที่สุดสิ่งที่สังคมจับตามองไม่ใช่เพียงว่าใครคือของจริงในเชิงปฏิบัติการแต่คือหน่วยงานรัฐจะสามารถยืนหยัดบนหลักความยุติธรรมโปร่งใสและสร้างความปลอดภัยร่วมกันระหว่างรัฐและประชาชนใน ได้มากน้อยเพียงใดในบริบความมั่นคงยุคใหม่